วิธีการสมัคร Zoom หนึ่ง เปิดเว็บไซต์ Zoom ยู เอส จากนั้นคลิก Sign up Think Face สอง การกรอกอีเมลของเราในช่อง Your Work Email Address จากนั้นคลิกปุ่ม Sign up สาม จากนั้นระบบของเว็บไซต์ Zoom จะส่งอีเมลให้เรา เพื่อจะได้ยืนยันตัวตนตามที่อีเมลเรากรอกไปเมื่อสักครู่ สี่ เปิดอีเมลที่สมัคร แล้วหาอีเมลที่มาจาก Zoom จากนั้นกดปุ่ม Activate Account ห้า ต่อไปเราจะติดตั้งผู้ใช้ Zoom โดยเราต้องกรอกชื่อและนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมทั้งตั้งรหัส รหัสผ่านต้องมีทั้งตัวอักษรภาษาอังกฤษ และตัวเลขรวมกันอย่างน้อย แปด ตัว และต้องมีอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ อย่างน้อยหนึ่งตัว เมื่อตั้งเสร็จแล้วให้คลิก Continue หก ในหน้า Invite Your Colleagues จะให้เราใส่อีเมลชวนเพื่อนมาร่วมงาน ถ้าเราเป็นผู้ใช้ ไม่ใช่หัวหน้าที่ประชุมหรือเป็นนักเรียนให้คลิกปุ่ม Skip this Step ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย เจ็ด ในหน้า Start Your Next Meeting ให้กดปุ่ม Start Meeting Now จากนั้นกดปุ่ม Download and Run Zoom และดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom เซฟไว้บนคอมพิวเตอร์ เก้า คลิกสองครั้งหรือดับเบิลคลิกที่ไอคอนโปรแกรม Zoom ที่ดาวน์โหลดมา และกดติดตั้งโปรแกรม สิบ เมื่อติดตั้งโปรแกรม Zoom เสร็จแล้ว โปรแกรมจะเปิดขึ้นมาให้คลิก Sign In จากนั้นให้กรอกอีเมล รหัสผ่าน และกด Sign In จากนั้นเข้าใช้โปรแกรม Zoom ได้เลย